สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เรามาอยู่กันที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ บรรยากาศในช่วงบ่ายครับนี่นะ เวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะ บ่ายโมงสิบนาที ที่ด้านหน้าอาคารสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงครับ แดดดีมากเลยครับวันนี้ อากาศไม่ค่อยที่จะร้อน มั้งนะครับ <laughs> เรามาอยู่ที่กรุงเทพหัวลำโพงครับ เดี๋ยวเราจะติดตามกันในคลิปนี้นะครับ ว่าวันนี้แอดมินพาท่านผู้ชมทุกท่านมาที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงทำไม แล้วก็มาดูอะไรนะ โอ้โห นี่นะ นกพิราบเต็มเลย แหมถ่ายครบสาย สามสิบสี่ซะหน่อยนะ ไทยสมายบัสมาพอดีนะ นี่นะ ไปรังสิตนะครับ อ๋อ สามสี่นี้ตัดหมดระยะที่บางเขนนะ เป็นสายเสริมนะครับ อ่า มาอีกสายครับ สายยี่สิบเก้านะฮะ บางเขนครับ อ่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ว่าวันนี้พามาที่หัวลำโพงทำอะไรนะ มาที่ชานชาลาแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นชานชาลาที่สามนะ เป็นริ้วของ Royal Blossom นะครับ ชุดที่หนึ่งนะ ที่รอออกให้บริการในวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้วันศุกร์นะ พรุ่งนี้ก็จะเดินทาง ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ในเส้นทางรถไฟสายใต้นะครับ ไปยัง หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นะฮะ Royal Blossom นะครับ ชุดที่หนึ่งนะ อันนี้ชุดที่หนึ่ง ตอนนี้ออกมาแล้วสองชุดนะครับ ชุดที่สองยังอยู่ ในช่วงของการทดสอบนะครับ อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะฮะ สติกเกอร์อะไรก็ลอกออกหมดนะ เป็นคาด สีทองนะครับ ตัวรถสีแดง นะฮะ คันนี้เป็น group car นะฮะ เป็นห้องที่แบ่งห้องโดยสารนะครับ โดยแต่ละห้องนั้น สามารถโดยสารให้หมด สี่ถึงหก คนเลยทีเดียวนะฮะ ค่าตั๋วก็ อย่างทริปล่าสุดนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะ ทอนบาทหนึ่งนะครับ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ นี่นะ ก็ถือว่าเป็นรถนำเที่ยวที่ตอนนี้ ฮิตมากๆนะครับ คนนี่ขึ้นกันเต็มเลยนะ ตั๋วเต็มมาก ตั๋วเต็มไวนะ นี่ก็ที่ชานชาลาที่สามนะครับ ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ ขบวนรถเข้าถึงปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงในขณะนี้เป็นขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ เก้าแปดหก เก้าแปดหก จากสุไหงโกลกครับ มีล่าช้าไป ยี่สิบห้า นาทีครับ และเป็นรถจากอัลสตอมหมายเลข สี่สองศูนย์แปด นะ ควันขาวมาเลยนะ โอ้พ่วงตู้เสบียงมาสามคันเลยนะครับ เก้าแปดหกถึงมาแล้วครับ ก็จะตามมาด้วยเนี่ยทีมงานสับเปลี่ยน ย่านกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ กรุงเทพชานชาลาที่สิบไปรับริ้วขบวนพิเศษสินค้าขบวนที่ เก้าแปดหก ออกจากชานชาลาครับ สับเปลี่ยนในวันนี้ครับ บชสหนึ่งหนึ่งเก้าสาม และ ที เค สี่ศูนย์สองห้า ติดสองเครื่องเลยนะครับวันนี้ นิ้วดึงออกมาแล้วครับ โอ้โห นี่นะ โอ้โห ควัน โดนลมควันซะแล้วครับ แอดมิน ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีครับ ขบวนรถที่กำลังทำขบวนลงเทียบในชานชาลาที่ เก้า เป็นขบวนรถพิเศษ อ่า เป็นขบวนรถเร็ว ขบวนที่ เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด ปลายทางบ้านพลูตาหลวงและจุกเสม็ด เช่วงเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ลงเทียบขบวนรถในชานชาลาที่ เก้า ครับ เห็นนะดีเซลราง Sprinter นะฮะ สองห้าศูนย์สาม สองหนึ่งหนึ่งห้า และปิดท้ายด้วย สองห้าศูนย์หนึ่ง ลงเทียบครับ รอเวลาออกพรุ่งนี้นะฮะ หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ ขบวน เก้าเก้าเจ็ด ถึงที่ชานชาลาที่ เก้า ครับ จอดรอเวลาออกวันพรุ่งนี้นะ แม่ลงเทียบไวดีจริงๆเลยนะครับ เนี่ยนะดีเซลราง Sprinter นะครับ ของแท้เลยนะที่ไม่ใช่ดีเซลรางแดวูนะ ผู้ดีอังกฤษครับนำเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะ ตอนนี้วิ่งจริงเพียงแค่ขบวนเดียวนะครับนั่นคือขบวน เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าแปด ปลายทางบ้านพลูตาหลวงจุกเสม็ดนะครับ ในอดีตนี่เคยวิ่งไปสวรรคโลกศิลาอาสน์ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังงดเดินอยู่นะ ทำให้รถ Sprinter ที่ให้บริการจริงๆนะครับยังมีเพียงแค่ขบวน เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าแปด นะแล้วที่สำคัญนะครับบางวัน Sprinter งองแงนะครับต้องใช้เป็นดีเซลรางแดวูมาช่วยนะแต่นี่พรุ่งนี้คือได้ดีเซลราง Sprinter แน่ๆนะครับเพราะลงเทียบเรียบร้อย ขบวน เก้าเก้าเจ็ด ครับ ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีครับ ขบวนรถเข้าถึงปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงชานชาลาที่ห้า เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามหกแปด สามหกแปดจากชุมทางฉะเชิงเทราครับ อัลสตอม สี่สามศูนย์เจ็ด วันนี้ล่าช้าไปห้านาทีนะ อัลสตอม สี่สองหนึ่งสอง ครับ เข้ามาต่อขบวน สองศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ด ปลายทาง นครสวรรค์ สองศูนย์เจ็ด วันนี้ล่าช้านะครับ แล้วก็ สามหกแปด ถึงปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ สามหกแปด ถึงแล้วก็นี่นะครับทีมงานสับเปลี่ยนย่านกรุงเทพหัวลำโพง เข้าไปรับริ้วขบวน สามหกแปด นะครับ ปิดท้ายด้วยฟูจิคาครับ บชสหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง ท้ายจะอ้วนๆเลยนะคันนี้ สี่สามศูนย์เจ็ดทำสามหกแปดเสร็จแล้วครับ วิ่งกลับลงรถจักร
โปรดทราบที่รถธรรมดาขบวนที่ห้าหนึ่งศูนย์สามจากสถานีรถไฟที่สองศูนย์สองจากพิษณุโลกกรุณาเข้าที่ได้ขบวนรถธรรมดา ที่สองศูนย์สามจากพิษณุโลกเข้าสู่สถานีกรุงเทพไทยชานชาลาที่สิบเอ็ดโปรดทราบที่ขบวนรถธรรมดาเลขที่สองศูนย์สองจากพิษณุโลกเข้าสู่สถานีกรุงเทพไทยชานชาลาที่สิบเอ็ดขอบคุณค่ะ
ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที ขบวนรถทำขบวนเข้าถึงปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงในชานชาลาที่ สิบเอ็ด เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองศูนย์สอง สองศูนย์สอง จากพิษณุโลกครับ อัลสตอม สี่หนึ่งสี่ห้า เข้าลึกนะวันนี้เข้าชานสิบเอ็ดเลย สองคันหน้าเป็นรถสัมภาระนะครับ ท้ายขบวน สองศูนย์สอง ครับ ปิดท้ายด้วยบชสหนึ่งสองสองเจ็ดครับ ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาที ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ด ปลายทางนครสวรรค์ ออกจากต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ วันนี้ล่าช้าไป สิบห้า นาทีเหตุรอหัวรถจักรเข้ามาต่อนะ อัลสตอม สี่สองหนึ่งสอง ตามกำหนดเวลาแล้วขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาที วันนี้ขบวนรถออก สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีครับ ล่าช้าไป สิบห้า นาทีถ้วนนะ ตรงนี้ยาวขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะครับ ปกติแล้วที่แอดมินเจอเมื่อก่อนนะจะยาวประมาณ ห้า คัน จะได้นะ ประมาณ ห้า คันถึง หก คัน รอบนี้ หก คันนะครับ เพิ่มมาคันหนึ่ง ท้ายขบวน สองศูนย์เจ็ด ไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ริ้ว สามศูนย์หนึ่ง ลงเทียบนะ
โปรดทราบที่ต้นทางขบวนรถได้มีของท่านเดินทางโดยสารมากับรถธรรมดาที่ สองสามสี่ จากสุรินทร์ กำลังเข้ารับได้ชานชาลาที่ สิบ ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาที่ สองสามสี่ จากสุรินทร์เข้าสู่สถานีรถไฟชานชาลาที่ สิบ
ริ้วขบวนรถ ชานเมืองขบวนที่ สามหกแปด สามหกแปด จากชุมทางฉะเชิงเทราถึงปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงแล้วครับ
โปรดทราบผู้โดยสารเดินทาง
เราจะทำเป็นริ้วของขบวนชานเมืองขบวนที่ สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง ปลายทางลพบุรีเที่ยวเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ก็ขบวน สองสามสี่ สองสามสี่ จากสุรินทร์กำลังทำขบวนเข้าถึงปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงเช่นเดียวกันครับ เข้ามาแล้วครับ ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองสามสี่ สองสามสี่ จากสุรินทร์ จี อี เอ สี่ห้าสี่แปด ถึงปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงที่ชานชาลาที่ สิบ ครับ ปิดท้ายด้วยบทพสี่ครับ ควันนี่คลุ้งเลยทีเดียวนะครับ ซี เค สี่ศูนย์สองห้า พร้อมด้วยบชสหนึ่งหนึ่งเก้าสาม ดึงริ้วขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่ สองศูนย์สอง สองศูนย์สอง จากพิษณุโลกครับ เดี๋ยวมาตอนนี้กลายเป็นริ้วของขบวนรถชานเมืองขบวนที่ สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า ปลายทาง ชุมทางจากเชิงเทราด้วยเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ ดึงริ้วออกไปแล้วรถจักรก็วิ่งกลับครับ อัลสตอม สี่หนึ่งสี่ห้า นำริ้วสามเจ็ดเก้ามาลงที่ชานชาลาที่สิบไปรับขบวนสองสามสี่ครับสองสามสี่จากสุรินทร์ มันจะตัดแยกตรงนี้ก่อนนะครับ ตัดแยกสัมภาระออกนะ นำริ้วลงมาฝากที่ชานชาลาที่แปดก่อนครับ ตัดริ้วสามเจ็ดเก้าออกครับ แล้วก็นี่กำลังลงมารับรถสัมภาระของขบวนสองหกสองที่ชานชาลาที่สิบ ต่อนะต่อ สอบของพวกดีเรียบร้อยครับ ก็ลงไปรับสองสามสี่ต่อ เป็นเรื่องขบวนสองสามสี่ สองสามสี่จากสุรินทร์ออกมาครับ บสพหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าและบทพสี่ เร็วสองขบวนนะครับเนี่ย จี อี เอ สี่ห้าสี่แปด รถจากของขบวนสองสามสี่ครับ
ที่สามสี่หนึ่งกรุงเทพชุมทางแก่งคอยเที่ยวกำหนดการ สิบเจ็ดนาฬิกา
จี อีเอสี่ห้าสี่แปดออกไปแล้วครับ
ขอลงเทียบชานชาลาที่สิบเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสาร
ตอนนี้กำลังกำลังนำริ้วของขบวนสองสามสี่สองสามสี่จากสุรินทร์
กรุณาลงจากสถานออกชานชาลาขอบคุณค่ะ
ที่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นขบวนสองเป็นขบวนสามสี่หนึ่ง สามสี่หนึ่งไปทางชุมทางแก่งคอย ลงเทียบชานชาลาที่สิบครับ เก้าเก้าเก้าเจ็ดกกำลังทำความสะอาดอยู่นะ สำหรับในวันนี้นะครับแอดมินคงมีไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะพามาชม เก้าเก้าเจ็ด ที่ลงเทียบตั้งแต่ไม่หัววันนะฮะหัวบ่ายนะ <laughs> บ่ายเลยนะครับแล้วก็รอเวลาออกพรุ่งนี้นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงครับสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องจากลากันไปก่อนครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ